สวัสดีครับผมอยู่กับช่องพีจุกจิกนะครับนะเนี่ย ตอนนี้เรามาถึงไปแล้วนะ อี พี สอง อี พี สอง ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ <laughs> ยังไหวอยู่ อี พี สองยังไหวอยู่ ไปครับผม อยู่ไหนแล้วเนี่ย ตอนนี้ไม่รู้ว่าที่เท่าไหร่แล้วผมจำนาฬิกาไม่ได้แล้ว นาฬิกาก็ไม่มีนะคุณดู พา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  มันต้องขึ้นเขาอีกใช่ไหมอ่ะไม่รู้อ่ะผมไม่รู้ทางเลยคนเดียว โอ้ยถ้าถ้าโอ้ยเลี้ยวเลี้ยวระดับนี้เลี้ยวแล้วโอ้โห โมโตจีพีต้องยอมอ่ะ <laughs> มาละ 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 มาจ้า มาจ้า เบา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  ทางเลี้ยวโค้งเบาเบา ไป ตอนนี้คิดถึงนางมากเลยอยากไปกับนางมากเลยนะ ถ้าถ้าถ้าเราพาเราพาแฟนเราหรือว่าเมียเราไปนะคุณดูแบบว่าบรรยากาศแบบนี้ไหมเขาจะได้รู้ว่าความลำบากไงเออ เราก็จะได้รู้ความลำบากไง โดนแดดโดนฝนโดนโอ้โหทุกอย่างรถเสียอะไรแบบนี้ เดี๋ยวต้องจัดน้องมีเงินแล้ว ถ้าน้องมีเงินผมไม่กังวลเลยนะเพราะว่าน้องมีเงิน การจากภูเก็ตไปสุราษฎร์หลายทีมากเลยอ่ะ เดี๋ยว น้ำมันลดมาแค่นิดเดียวนะ อ๋อขึ้นเขาต่อ อ่าอย่าลังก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 า เออเออ ขึ้นเขาต่อดู โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยในการเลี้ยวลูกนี้โมโตจีพียังต้องยอมแพ้เลี้ยวมานานแล้วเจ้าอ่ะนี่หลุดโค้งโอ้ยตัว ยากยากยาก ไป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  สนุกสนานกันไปนะคุณดู อย่าดูเครียดเครียดตอนนี้ผมเครียดแล้วเนี่ย ไม่รู้ว่าไอ้น้องสมบัติจะไปถึงไหมเนี่ย ตอนนี้เครียดจัดเครียดจัด โอเค ถึงนี่แล้ว ตอนนี้ดังแล้วครับผมเสียงเครื่องดังแล้วนะฮะ ตอนนี้เสียงเครื่องดังแล้วนะฮะแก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 ะแล้วนะฮะ ทางไหนอะขวาใช่ไหมไป แกะแกะแล้วนะเสียงเครื่องดังแกะแกะแล้วตอนนี้นะฮะ อยากมีใครมารอต้อนรับเราหรือเปล่าเราเราก็ไม่รู้นะต้องไปชมข้างหน้าอีกทีนึง ไป โรงไฟฟ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่านะคะอย่านะคะ อย่านะคะ อย่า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  อย่าจ้า เสียงเครื่องมาแล้วจ้าเสียงเครื่องมาแล้วจ้าแกะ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 เลยจ้า อาจารย์ ทางก็ดีเกิน ทางก็ดีเกินไปจ้า เนี่ยผมต้องปิดแบบนี้แม่ แม่เนี่ยต้องปิดแบบนี้ ถ้าเราปิดแตรแบบนี้ใช่ไหมมันก็มันจะวูบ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 ลดลงลดลงอะไรกับคันนี้ โอ้ยมือชาแล้วตอนนี้ มือชาเลยตอนเนี้ยมันสั่นไปถึงมือเลยคนดู มือชาจ้าชาจ้า มาคนเดียวนักเลงพอไอ้ยาลังกา ไป ว่าผมคนหนึ่งนะที่ถ้าเวลาจัดไปเที่ยวจัดทริปแบบนี้ผมเป็นคนตรงต่อเวลามากเลยถ้าผมนัดเวลานี้ปุ๊บต้องต้องมาเวลานี้ ถ้าเลทสักหนึ่งนาทีเนี่ยผมไปก่อนแล้ว ครับเนี่ยผมก็เลย มาคนเดียวเนี่ย <laughs> ไปขี่กันเรื่อยๆ เดี๋ยวไปจอดที่ปั๊มข้างหน้าเลยดีกว่าว่าเสียงเครื่องมันได้เสียงอะไรแบบไหนนะไป ไปครับผมไฟเขียวไป ไปจ้าเบาๆพอ ขี่ไปครับผม แล้วก็มันต้องเลี้ยวไหนก่อนเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะ อ๋อตำรวจ <laughs> ผมไม่แน่ใจก็ดูว่ามันต้องเลี้ยวไหนต่อว่ามันจะไปตรงว่ายังไงวะ ไม่เข้าใจแน่ไม่เข้าใจได้ ว่าว่ามันต้องไปตรงว่าทางไหนวะ ว่ายังไง ฮะ ว่าทางนี้ ไม่รู้สิ จอดตรงนี้แหละ ไปทางไหนวะ คนดู ผมชักไม่มั่นใจเลยเนี่ย มันจะไปทางไหนวะ ทางนี้อ่ะ ไม่ใช่มั้งมันต้องไปตรงทางนู้นนะคนดูผมว่า เออ ทางนี้ไปไม่ได้อะ ไปลองไปขี่ไปเรื่อยๆคนดูแล้วผมไม่รู้ว่าออกทางไหนเนี่ย ขี่เรื่อยๆคนดู สนามกีฬาตรงไหนวะเนี่ยมันออกทางไหนวะเราต้องไปถึงที่ปั๊มน้ำมันนะคนดู ผมไม่รู้ว่ามันออกทางไหนเนี่ยก็เลยละกา ทางไหนวะ ว่า เริ่มจะไม่มั่นใจตัวเองแล้วนะคนดูผมว่า ไม่ใช่ขี่ขี่แล้วนุ๊กไปโผล่ไปโผล่กระบี่เราเพื่อไม่เอานะ เออเอากระบี่กระบี่ตรงนี่หว่าเอา ว่าเราเลยมาเลยวะก็เลยมายังวะ มาคนดู ยังไม่น่าไม่น่ายังยังไม่น่าเลยนะ พอมาในเมืองก็เสียวเสียวตำรวจนะคนดู ยังไม่น่าเลยนะผมว่านะ ยังไม่น่าเลยหรอกมั้ง ไม่รู้ว่าตอนนี้ตอนนี้ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ ตรงไหนวะ ชิบหายไววับเลยเนี่ย ดูไม่รู้ว่าหลงไหมนะ ผมไม่รู้ว่าผมหลงหรือเปล่า ทางไหนวะเนี่ย หลงไหมวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุ้นคุ้นว่ะคุ้นคุ้นว่ะ คุ้นคุ้นว่ะ ใช่ไหม คนส่ง อันนี้คนส่งปุ๊บเลี้ยวซ้ายใช่ไหม ใช่ไหมหรือว่าเรามาถึงนี่วะเดี๋ยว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 มาดู คนส่ง คนส่งปุ๊บ ทางนี้คนส่งไปทางนี้ต้องเลี้ยว เราต้องดูสังเกตตึกนุปตทปตทฝั่งนู้นปตทฝั่งนู้นไม่ใช่ มันไม่ใช่ปตทเราต้องเลี้ยวซ้ายหรือเปล่าวะ ต้องเลี้ยวซ้ายหรือเปล่าวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออใช่ใช่ ใช่ใช่ซ้ายซ้าย กูรอดแล้วเว้ย รอดแล้วเว้ยอ้าว รอดรอดจนได้ <laughs> นี่เออที่ไม่ต้องเอาฝั่งนู้นนะ ไปครับผม ไปจ้า ไปจ้า ไม่รู้ว่ามีใครรอเราหรือเปล่านะครับนะ เพราะเรามาคนเดียว โอ้โหในการเลี้ยวน้องจังหวะนี้ ไปจ้า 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 จะมีใครเรารอเราหรือเปล่าคุณดู มีไหม มีไหม โอ้โห คนเราเว้ย <laughs> รู้จะรอดหรือจะร่วงนะคนดูเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม
กูพยายามมามากพอและตอนนี้กูเหนื่อยล้านั่งดูกราฟบนหน้าจอกูกลับไปท้อไม่ได้แล้วมีคนข้างหลังยังนั่งรอ People behind คือรักแท้พ่อแม่ดูกูอยู่นอกจอกูบอกตัวเองอย่ายอมแพ้